หยิบขึ้นมาพูดคุยได้แล้ว
แต่ละเอียดอ่อนสุดน่าจะเป็นมาตราสองสามเจ็ด
ครับ
ครับ
คือมาตราไหนเนี่ยพอมันมีเรื่องของส่วนได้เสียของคนเข้าไปเกี่ยวข้องโดยเฉพาะคนที่มีส่วนร่วมในกระบวนการแก้ไขเนี่ยเป็นปัญหาแน่นอน
อ่า ครับ
ผมถึงได้ก่อนหน้านี้พยายามเสนอองค์กรที่เป็นกลางเข้ามาทำเป็นเจ้าภาพ
อืม
แต่ว่าในที่สุดเมื่อทางฝ่ายค้านเขาไม่สบายใจตรงนั้น
ครับ
ก็มาลองใช้วิธีนี้แต่ผมก็ได้แนะไปแล้วว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยประเด็นที่มีความละเอียดอ่อนเนี่ย
ครับ
ต้องเปิดกว้างให้ทุกฝ่ายได้แสดงความคิดเห็นจริงๆ
ครับ
นะครับและผมเชื่อว่าถ้าพยายามไปทำโดยมีวาระแอบแฝงเนี่ยไม่สำเร็จหรอกครับ
อืมอืม
สุดท้ายก็จะเป็นชนวนของปัญหาขึ้นมาเปล่าๆ
มีข่าวว่า ทั้งคุณชวนทั้งคุณบัญญัติเนี่ยมีท่าทีไม่ค่อยเห็นด้วยนะกับการจะแก้ไขรัฐธรรมนูญในตอนนี้
ผมคุยกับทั้งสองท่านอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
ฮะ
นะครับแล้วก็จุดยืนความคิดเนี่ยก็เหมือนกันบ้างต่างกันบ้าง
ครับ
นะครับผมคิดว่าประเด็นเรื่องว่าแก้ไขไม่แก้ไขเนี่ย ผมว่าบางประเด็นที่เป็นเรื่องที่ผมพูดยกตัวอย่างไว้เมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ
ผมว่าทั้งสองท่านไม่ได้มีปัญหา
อืม
นะครับท่านอดีตหัวหน้าบัญญัติเนี่ยจะมีความคิดกังวลอย่างหนึ่งว่าบางทีการส่งสัญญาณว่าจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย
อืม
มันทำให้เกิดความสับสนเพราะมันไปครอบคลุมบางประเด็นซึ่งเราอาจจะคิดว่ามันไม่สมควรจะแก้ไข
อืม ฮะ
นะฮะท่านก็มีความเป็นห่วงตรงนี้
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นเท่านั้นเองครับ
ครับสี่เดือนกว่าๆของรัฐบาลชุดนี้ที่เข้ามาบริหารประเทศก็มีอยู่หลายโครงการสำหรับประชาชนรากหญ้าเช็ค สองพัน บาทเงินที่จะให้กับผู้ชราผู้สูงอายุอสมเรียนฟรีสิบห้าปีเนี่ยนะแต่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่าภาพรวมเนี่ยเหมือนกับรัฐบาลยังไม่สามารถซื้อใจรากหญ้าได้
ก็เป็นความเห็นเป็นการวิเคราะห์กันไปนะครับเป็นความเห็นเป็นการวิเคราะห์กันไปแต่ว่าอย่าลืมว่าโครงการหลักๆจะเป็นเรียนฟรีเบี้ยยังชีพหรืออสมเนี่ย มันเพิ่งเริ่มต้นได้ไม่ถึงสองสัปดาห์มั้งครับ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าก็ต้องต้องมีเวลาที่จะให้พี่น้องประชาชนได้สัมผัสกับสิ่งที่รัฐบาลได้ทำ
ครับ
นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาก็ผมก็ได้รับปฏิกิริยาในทางบวกจากพี่น้องประชาชนจำนวนมากซึ่งได้รับโอกาสตรงนี้แล้วก็ไม่เคยได้รับโอกาสมาก่อน
ครับ ครับ
นะครับแล้วจริงๆงานใหญ่ที่เราต้องทำต่อเนื่องเช่นเรื่อง ภาคการเกษตรนะครับการ ดูแลเรื่องของราคาพืชผลนี่เราก็ทำอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็การปรับปรุงโครงการต่างๆในอดีตก็ยังต้องทำต่อเนื่องนะครับเช่น
ครับ
เรื่องของโครงการรักษาพยาบาลสิทธิประโยชน์ต่างๆตรงนี้ก็ยังต้องปรับปรุง
อืม
นะครับหรือแม้กระทั่ง บางเรื่องเนี่ยฮะมีรายละเอียดที่ยังต้องไปสะสางนะฮะเมื่อวันก่อนประชุมสภาไปก็แก้เรื่องนี้ไปด้วยก็คือกรณีกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา
อืม อืม
ที่ เด็กของเราที่นับถืออิสลามเนี่ยครับ
ครับ
นะครับก็มีปัญหานิดหน่อยว่าเงินกู้นี้มันสอดคล้องกับหลักศาสนาเขาหรือไม่
อืม ครับ
ก็กำลังไปดูแก้ไขให้มันเรียบร้อยอย่างนี้เป็นต้น
หรือหรือเป็นเพราะว่า ท่านนายกลงลงพื้นที่น้อยไปหน่อยไหมฮะ
ที่จริงเนี่ย ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกว่าในสี่เดือนเนี่ยผมผมก็กล้าพูดได้ว่าสิ่งที่ออกไปเนี่ยค่อนข้างจะมากนะครับเทียบเคียงกับในอดีต
อืม อืมอืม
นะครับสี่เดือนนี่ถือว่าทำงานกันเต็มที่จริงๆ
อืม
นะครับแล้วก็การลงไปอธิบายต่างๆก็ทำนะครับ
ครับ
อย่างเมื่อตอนประมาณเดือนกุมภามีนา
ครับ
ก็ได้ขอให้คณะรัฐมนตรีลงพื้นที่ให้ครบทุกจังหวัดก็ทำกันครบไปแล้ว
ครบแล้ว
นะครับหนึ่งรอบ
ฮะ
นะครับหนึ่งรอบครบไปแล้วแล้วก็บังเอิญที่ผ่านมาเราอยู่ในช่วงสมัยประชุม
ครับ
นะครับตอนนี้เนี่ยก็จะเหลือสองสัปดาห์สุดท้ายของการประชุมสภาเมื่อเมื่อสองสัปดาห์จากนี้ไปนะครับก็จะวันที่ยี่สิบ
ครับ
เป็นวันสุดท้ายที่จะ ประชุม
ครับ
สภาได้หลังวันที่ยี่สิบไป เราก็จะเว้นไปได้จนถึงเดือนสิงหา
ครับ
นะครับมีช่วง กลางเดือนมิถุนาที่จะต้องเปิดวิสามัญเพื่อมาพิจารณางบประมาณ
อืม ครับ อืม
นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าการลงพื้นที่ก็จะคล่องตัวขึ้นครับ
วางไว้หรือยังครับว่ากะจะลงที่ไหน
ตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้กำหนดนะครับแต่ว่าก็ตั้งใจว่าพอใกล้ปิดสมัยประชุมก็จะเอาเรื่องนี้มารื้อฟื้นกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ ครับสี่เดือนกว่าของการทำงานเนี่ยมีช่วงไหนไหมที่ท่านนายกรู้สึกว่าเหนื่อยท้อแล้วจนถึงขั้นอยากจะลาออกมีไหมฮะ
คือผมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปท้อถอยนะครับผมเป็นผู้ที่อาสาตัวและผมต้องมีความรับผิดชอบ
อืม
นะครับแต่ว่าแน่นอนถ้าหากว่าเราทำงานไม่ได้ ทำงานแล้วบ้านเมืองเสียหายนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
นะครับแต่ว่า สี่เดือนที่ผ่านมาก็ผ่านอะไรมาเยอะ นะครับ
ไม่ท้อ
ไม่ท้อครับถามว่าบางช่วงรู้สึกเหนื่อยไหมก็ธรรมดาครับมันก็ไอความเหนื่อยก็เป็นไปได้ความเบื่อหรือบางครั้งความรู้สึกว่าเอ๊ะ มันทำไมต้องเกิดสิ่งสิ่งนี้กับเรา
ฮะ
นะฮะอย่างเช่นเหตุการณ์ที่เห็นได้ชัดว่ามาพยายามทำร้ายผมเนี่ยเราก็เราก็คิดเพราะว่าที่คิดเนี่ยไม่ได้ว่าคิดว่าเอ๊ะทำไมมีคนอยากจะมาทำร้ายเราคือการเมืองเนี่ยธรรมดานะครับมันมีคู่แข่งมันมีจะเรียกศัตรูทางการเมืองก็ว่าได้แต่ผมก็อยู่การเมืองมา
ครับ ครับ
สิบเจ็ดปีสิบแปดปีผมไม่เคยเห็นลักษณะที่ ทำกันรุนแรงอย่างนี้
ครับ
กล้าประกาศกันบนเวทีเลยว่า ไปไล่จับคนนี้ไปไล่ล่าคนนี้ไปทำร้ายคนนี้
อืม
นะครับผมไม่เคยเห็น
ครับสุดท้ายจริงๆที่มีข่าวว่าอีกด้านหนึ่งนะครับออกข่าวมาว่า วันที่นายกอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้อยู่ในรถคันที่ถูกทุบ
ผมก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่ายังมีความพยายามที่จะ ทำอะไรอย่างนี้กันอยู่
ฮะ
นะครับผมก็งงมากว่ากล่าวหาว่าผมสร้างสถานการณ์
อืม
หนึ่งเนี่ยผมจะสร้างสถานการณ์เพื่ออะไร
ครับ
นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่ผมประกาศ
อืม
พรกแล้ว
ครับ
นะผมจะไปสร้างสถานการณ์เพื่อประกาศพรกก็ไม่ใช่
อืม
สองเนี่ย การพูดบนเวทีมันเปิดเผยมาตั้งแต่ ห้าหก วันก่อนหน้านั้นนะครับ
อืม
เขาบอกเขามีทีมไล่ล่าแล้วก็คนที่มาอยู่บัญชาการอยู่ ตรงหน้ากระทรวงมหาดไทย ก็เป็นแกนนำผู้ชุมนุมชัดเจนนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเลยแล้วก็ประกาศชัดว่าให้ทำอะไรอย่างไร
อืม
นะครับบัดนี้ก็มีหมายจับ
ครับ
ผมก็อยู่ในกระทรวงมหาดไทยเนี่ยประกาศพรกก็ถ่ายทอดสด เดินลงมาก็มีผู้สื่อข่าวจำนวนมากที่ตามลงมาแล้วก็ถ้าขึ้นรถช้ากว่านั้นอีกนิดนึงเนี่ย
ฮะ
ก็ก็ถึงตัวผมแล้วคนที่ที่ที่
ครับ
บุกเข้าไปในกระทรวงมหาดไทย
ฮะ
นะฮะก็คนก็เยอะแยะไปหมดก็เห็นอยู่ว่าว่าผมอยู่ในรถคันนั้น
ครับ
นะครับเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนี่ จะสร้างสถานการณ์ลงทุนขนาดนั้นใช่หรือครับ มันมันเป็นไปไม่ได้นะครับผมก็อยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าที่จริงการทำร้ายคนอื่นเนี่ยก็ก็แย่อยู่แล้วนะครับ
ฮะ
แทนที่จะเห็นใจคนที่จะถูกทำร้ายเนี่ยกลับมากล่าวหาผู้ที่ถูกทำร้ายเสียอีกเนี่ย
อืม ครับ
ผมว่าผมว่าไม่น่าจะเป็นแนวทางการเมืองที่ควรจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริม นะครับคิดแตกต่างไม่เป็นไรครับแต่ขอให้เรายึดอยู่ในข้อเท็จจริงแล้วก็ขอให้เราทำงานกันด้วยเหตุด้วยผล
ครับ
นะครับแล้วก็เสียงทุกเสียงเนี่ย เอาเข้ามาเพื่อมาใช้ ปรับปรุงพิจารณาแก้ไขกันในกระบวนการที่มันเป็นประชาธิปไตยซึ่งไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องใช้ความรุนแรง
ครับสุดท้ายจริงๆเนี่ยเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามีโพลของมหาวิทยาลัยหนึ่งออกมาแล้วก็ผลของโพลที่สำรวจความเห็นของประชาชนว่ากลุ่มคนที่สร้างปัญหาให้กับชาติบ้านเมืองกลุ่มแรกที่ความเห็นส่วนใหญ่ก็คือนักการเมือง
ผมก็คงไม่ไม่ไม่ไปปฏิเสธแหละครับ
ครับ
เพราะว่าปัญหาหลายอย่างก็มาจากการเมืองเมื่อมาจากการเมืองก็นักการเมืองก็เป็นผู้ก่อ
ครับ
แต่ว่ากรุณาอย่าไปสรุปว่าแปลว่านักการเมืองทุกคน หรือแม้แต่ว่าจะไปสรุปว่านักการเมืองส่วนใหญ่
ครับ
นะครับมาทุกวงการก็มีคนที่สร้างปัญหาแต่ว่าแน่นอนครับเวลานักการเมืองสร้างปัญหาเนี่ย
ครับ ครับ
ผลมันไปตกอยู่กับประชาชนส่วนใหญ่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของพวกเรานักการเมืองซึ่งผมเชื่อว่าส่วนใหญ่มีความตั้งใจดีที่จะไม่ให้เกิดปัญหา
ครับ
ก็ต้องมาช่วยกันแก้ไขกัน
ครับครับเอาละครับขอบคุณท่านนายกมากครับ และนี่คือเชื่อมั่นประเทศไทยนะครับในช่วงถามตอบกับนายกรัฐมนตรีนะครับเสียดายนะครับที่เวลามีค่อนข้างจำกัดยังเหลืออีกหลายคำถามนะครับแล้วก็ติดตามต่อไปนะครับสำหรับเหตุการณ์การเมืองในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับแล้วท่านนายกก็จะมาตอบคำถามอีกในสัปดาห์หน้าครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ